หลังจากนั้น หนูก็เลย เอิ้นยายไลมาเบิ่ง ว่า บัญชีหนูคือเป็นแปลกๆ นี่ค่ะทุกคน หนูให้เบิ่ง นี่ค่ะ มันหายไป บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง แล้วมันก็เขียนว่า รายการ รายการได้แก้ไข ก็คุยกันกับยายไลว่า เฮ้ย มันคือ มันคือหายไป ยายไลก็เว้าแบบ งงคือกัน เราก็งงคือกัน ทุกคนก็งง หมิวก็เลยมองในมุมหนึ่ง เคยมีเคสว่าเงินให้เราเคยออกไป ณ นาทีนั้น แล้วมันก็จะเด้งกลับมาอีกนาทีนั้นจั่งซี้แหมค่ะ เราก็อาจจะคิดว่า เออ มันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคทางธนาคาร เขาเลย เขาเลยตีกลับมาจั่งซี้น่ะค่ะ บัดนี้มื้อเช้านี้พี่น้อง หนูนอนอยู่ หนูได้ยินเสียงโทรศัพท์ หนูเลยสะดุ้งตื่น เพราะว่ามันมีการแจ้งเตือน ตื๊ดตื๊ดตื๊ดจั่งซี้นะ ประมาณ ยามมื้อเช้าหนูตื่นมา เงินหนูหายไปอีก หายแบบเป็นหลักพันรอบนี้ หายเป็นหลักพันรอบนี้ แต่ว่าบ่แม่นยอดหลักพันค่ะ แต่เป็นยอด เป็นยอดหลักร้อย แต่ละหลายหลาย เขาเอิ้นหยัง หลายหลาย หลายหลายรายการ ยอดแรก หกโมงสิบสอง ระบบแจ้งบอกว่า ชำระด้วยบัตรเครดิต ระบบแจ้งว่าชำระด้วยบัตรเครดิตตรงนี้ข้างหน้านี่ คันมีคนโอนหรือฝากหรือจ่ายเงินมันสิเขียนว่ารับโอนเงินแม่นบ่ แต่อันนี้มันสิเขียนว่าชำระด้วยบัตรเดบิต อ่ะ บัตรเดบิตก็คือบัตร เอ ที เอ็ม บ้านเรา เจ็ดสิบสอง เอ้ย เงินหายไปเจ็ดสิบห้า เงินหายไปเจ็ดสิบห้าบาท ตอนหกโมงสิบสอง ห่างกันสองนาที เงินหายไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็นาทีเดียวกัน ออกไปอีกหนึ่งยอด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วห่างไปอีกสองนาทีอีก เงินหายไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เท่ากับว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหายไปสามเทื่อ ห่างกันอยู่แค่สองนาที หลังจากนั้น หกโมงห้าสิบสาม มันบ่แม่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าซะแล้ว มันเป็นเงินเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาท หกโมงห้าสิบสามเงินชำระด้วยบัตรเครดิตเหมือนเดิม เจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาท ห่างกันไปแค่ สิบสองนาที พี่น้องหลังจากนั้น เงินมาหายอีกรอบสุดท้าย เจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาทอีกรอบหนึ่ง หนูมาเบิ่งเงินในบัญชี เอ้า เงินคือบ่เหลือ หนูตกใจบักคัก เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตั้งสติ โทรไปหา call center ของธนาคาร ให้เขาเบิ่งหลังบ้านให้ ผลปรากฏว่า เขาบอกว่า เกิดจากแอป Apple หักไป แอป Apple หักไป หนูก็งงอีก ก่อนหนูสิโทร หนูมีการตรวจสอบบัตร เอ ที เอ็ม เจ้าของว่าอยู่ไส หนูสิให้พี่น้องเบิ่ง บัตร เอ ที เอ็ม อยู่นำหนูพี่น้องนี่ บัตรอยู่กับหนู มานี่ เจ้าหน้าที่เลยเช็คว่า บัตรมีการ มีการเชื่อมระหว่าง Apple ไอ ดี ให้ตัดบัญชีผ่านแอป ผ่าน ผ่านเหมือนกับข้อมูลมีการกรอก ผ่านแอปไหมคะ เหมือนข้อมูลมีการตัดผ่านแอปพลิเคชัน เออ เงินที่ตัดไปนี่ ผ่านแอปพลิเคชัน ของ App Store หรือ Apple ไอ ดี ไม่ใช่ App Store นะ Apple นะคะ ของ Apple Apple เป็นคนหักไป เอาสรุปง่ายๆว่า เงินที่หายไปหลังบ้านนี่คือ Apple เป็นคนหักไป อ้าว คิดละ Apple เป็นคนหักไป เงินยอดนี้มันก็เป็นยอดซ้ำๆ คันแม่นบ้านเฮาก็คือจั่งเด็กน้อยไปซื้อเกมแหมค่ะ เฮาก็พยายามคิด ก็เลย เขาก็เลยให้เช็ค ทางธนาคารให้เช็คว่า หลัง Apple ไอ ดี น่ะ มีการซื้อแอปบ่ เช่น คันแม่นบ้านเฮาสมมุติเนาะ คันเฮาซื้อแอป เอ่อ YouTube YouTube Premium จั่งซี้ มันก็สิหักแม่นบ่ค่ะ มันก็สิแจ้งสมมุติ แต่ว่าพอไปเบิ่งหลังบ้านแท้ๆ พี่น้อง หนูสิให้เบิ่ง หลังบ้านหนูน่ะ อ่ะหนูบ่ได้ถ่ายไว้ วันที่สองสิงหาล่าสุด หนูจ่ายค่าแอป ไอ คิว หนังซีรีส์จีนมาค่ะ วันที่สองเท่านั้น แต่ยอด ในบัญชีหนูน่ะ ที่มันหายมื้อนี้น่ะ มันหายไปไหนอ่ะ หนูก็เลยแบบ ตกใจแฮงหนูเลยโทรหาธนาคาร ธนาคารเลยมีทางออกให้หนูโดยการ งั้นมันหักจากบัตร ที่มันเชื่อมบัตรกับธนาคาร งั้นธนาคารจะตัดอายัด ตัดอายัดบัตรตัวนี้ก่อน หนูก็เลย ตาย เฮ็ดจั่งใด ช่วงนี้ก็แฮ่งซ้อม หนูเลยแบบเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยค่ะตอนนี้ ตั้งสติทางธนาคารก็เลยให้หนูเอา Apple ไอ ดี เบอร์ติดต่อ Apple ไอ ดี กับเว็บไซต์ของ Apple ให้ว่าให้ติดต่อว่า มีการมีเงินหายโดยที่เราบ่ได้รับรู้รับทราบ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปหนูยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ค่ะ สิไปแบบใดแบบใด อึ้งเลย <laughs> เฮ็ดหยังบ่ถูก หนูถือว่ามันเป็นอุทาหรณ์นะคะ เบื้องต้นตอนนี้ธนาคารมีการอายัดไว้แล้ว ก็คืออายัด เอ ที เอ็ม มันเหมือนการเติมเกมเนาะ ถ้าดูระยะเวลาในการ ดูระยะเวลาในการ ในการเงินออกไหมคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ว่า หนึ่ง Apple ไอ ดี หนูเช็ค Apple ไอ ดี เครื่องที่มันเชื่อม เพราะหนูก็คิดว่าเออมีการเชื่อมแล้วมีเครื่องอื่นมันดึงไปหรือเปล่า ตอนนี้มีการมีการเช็คแล้ว บ่มี Apple ไอ ดี หลังบ้านเครื่องอื่นที่ใช้ตัวเดียวกัน ไปเช็คแล้ว ก็ไม่มีว่า ไม่มีประวัติการสั่งซื้อแอป ที่โดนหักเงินไปณปัจจุบัน คือยังไง งงไปหมดเลยพี่น้องตอนนี้ ถือว่าเรื่องราวของหนูเป็นอุทาหรณ์แล้วก็หนูตื่นขึ้นมาหนูบ่สบายใจเลยค่ะ แบบหนูบ่รู้ว่าหนูสิขั้นตอนต่อไปหนูสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินคืน หนูสูญเงินตอนนี้คือประมาณสองพันค่ะ สองพันกว่า เบื้องต้นหนูได้อายัดไว้แล้วนะคะ ตกใจหลายพี่น้อง จั่งใดก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เว้าสู่กันฟังในเรื่องของมีแอปในโทรศัพท์มือถือ แล้วเอาไปเชื่อมกับ Apple ไอ ดี น่ะค่ะ ถามว่าหนูเชื่อมบ่ หนูเชื่อมเพราะว่าเวลาเราสิไปจ่าย เช่น พวกค่าสติกเกอร์ TikTok หรือว่าจ่ายเซเว่น หรือว่าซื้อแอปต่างต่าง จ่ายค่า YouTube Premium จั่งซี้แหมค่ะ เราก็เชื่อมอยู่แล้วเนาะ ถือว่าเป็นอิหยังที่อุทาหรณ์หลายหลายเลยค่ะ พี่น้องจั่งพ้อกัน อี พี หน้าเด้อค่ะ หนูขออนุญาตแต่งตัวอาบน้ำก่อน มื้อนี้หนูจักสิเป็นจั่งใด หนูขออนุญาตไปหาข้อมูลก่อนนะคะ หนูสิเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิได้เงินหนูคืน ขอบคุณหลายหลายค่ะ